สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระ เราได้นำธรรมะชุด ประทีปชีวิตของพระศรีธรรมนิเทศ กมลโชติมันโต อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อดีตเจ้าวาดวัดสันป่าข่อยจังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอเชิญรับฟังค่ะ
สังฆังนามามิ สังฆังนามามิ
วันนี้ จะขอพูดเรื่องบาป ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าบาปคือความชั่วร้าย ถ้าผู้ใดทำบาปด้วยตัวของตัวแล้ว ตัวของเขาย่อมเป็นบาปคือเศร้าหมองเอง ไม่มีใครจะมาไถ่บาปให้เขาได้ และบาปที่เขาทำไว้ด้วยตัวของเขา เขาจะไปอาบน้ำล้างบาป ก็ไม่มีน้ำบ่อใดน้ำแม่ไหนชำระบาปของเขาได้หมด มีพระพุทธพจน์อ้างอิงว่าอัตนาวกตังปาปัง อัตนาสังกิริสติ ตนทำบาปเองย่อมเศร้าหมองเอง เมื่อตนทำบาปแล้วแม้ใครจะจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ตัวของตัวก็รู้อยู่แก่ใจว่าตัวเป็นผู้ผิด จิตใจจึงเศร้าหมอง วิธีพ้นบาปก็คืออย่าไปแตะต้องบาป อย่าไปทำบาปเอง ต้องเกรงกลัวผลบาป เมื่อเราไม่ทำบาปแล้วเราก็เป็นผู้บริสุทธิ์ แม้จะมีใครมากล่าวตู่ใส่ความว่าเราไม่บริสุทธิ์ เราก็พิสูจน์ได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอัตนาอกตังปาปัง ตนไม่ทำบาปเอง อัตนาวะวิสุจติย่อมหมดจดเอง เพราะฉะนั้นขอให้ผู้ฟังทุกท่านระวังตัวอย่าเผลอไปทำบาป ถ้าทำบาปแล้วใครจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม ตัวเราเป็นผู้รู้ตัวเราต้องตำหนิตัวเราได้ เราจึงเศร้าหมองเอง เมื่อเราไม่ได้ทำบาป เพราะมีสติอยู่ตลอดเวลา เราก็หมดจดเอง แม้จะมีใครมาใส่ร้ายป้ายสีอย่างไร เราก็ยังหมดจดอยู่เอง น้ำลายของคนอื่นจะมาทำให้เราเศร้าหมองไม่ได้ เพราะเรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่า เราเป็นผู้บริสุทธิ์ แม้ในการทำความดีหรือการทำบุญ ใครจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม เราทำแล้ว เรารู้ตัวว่าเราได้ทำดีแล้วได้ทำบุญแล้ว เราก็อิ่มใจสุขใจในบุญนั้นๆ ไม่จำเป็นต้องมีการโฆษณา ก็เป็นบุญอยู่ในตัวแล้ว ขอให้ท่านดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะ เป็นประทีปส่องทางชีวิต เดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ